โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับในช่วงเบหัวร้อนนะฮะ วันนี้เนี่ยจะมาตีขึ้นบวกห้ากัน เพื่อเอา ห้าสิบทูนะฮะ ถ้าตีติดเนี่ยได้ห้าสิบทูนะครับ นักเตะครับ คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้มั้งครับ กดอัปเกรดสิครับ มาฮะ ถ้าถ้าเป็นเพลงเนี่ยมันต้องอันเนี้ย เดี๋ยวเพิ่มเสียงก่อน
จากตรงนี้
มาครับ
ความมืดมนนับวัน
มา
ยังไม่เจอหนทางและในหัวใจก็ยังมึนมน
แล้วขอติดครับ คือห้าสิบฮะ
ใจก็ยังดิ้นรนต้องการที่จะไปจากตรงนี้
ถ้าติดนะ ตะโกนเลย
ความมืดมนนับวันคืบคลานคืบคลานเข้ามาทุกที
ถ้าติดนะครับ แม่ ไม่ติดก็หัวร้อนนะ
ชีวิตคงต้องมีสักวันที่มันก็อาจจะแพ้
ว้าวกดเดินเข้าไปด้วย
มันคลืบคลานเข้ามามันครอบคลุมเข้ามา
นี่ มาแล้วเว้ย มาว่ะวันนี้ ว่ามา
มันดูใจดิ่งลงอย่างช้าๆต้องไปสู่แสงสว่างหนทางสู่แสงสว่างอยู่ที่ไหน
ว่า แสงสว่างครับ แสงสว่างครับ ไอ้ แสงสว่าง แสงสว่าง เฮ้ยติด
บอกกันให้รู้ที
แสงสว่างสีสว่างเฮ้ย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 ติดติดแสงแสงสว่างแสงสว่างมาแล้วมามาแล้ว
ต้องไปสู่แสงสว่างดิ้นรนสู่แสงสว่างจากตรงนี้ ก่อนมันจะสายไปทางที่ใจต้องไปถึงไกลเท่าไรก็ยังคงไป
ติด ติด
ความมืดมนมากมายก็ยังครอบคลุมและเข้ามา
โอเคนะครับ เพลงเพลงแสงสว่างเนี่ยได้ได้ได้จริงครับ
ใจทุรนทุรายเหมือนคนนี้ตายที่ตรงเข้ามา
แม่ ผมไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
กลัวว่าใจสักวันต้องมาแพ้ภัยความมืดมิด
นะฮะ ห้าสิบทูด้วยนะครับ โอเคคำพูดคำใจใดไม่สุภาพนะฮะก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
มันคลืบคลานเข้ามามันครอบคลุมเข้ามามัน